ท่านผู้ชมครับทุกครั้งที่มีการจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นนั้นคำถามหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับในใจของพี่น้องประชาชนรวมถึงเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการเลือกตั้งอาจจะต้องพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องของการป้องปรามและการป้องกันปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้กับพี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมของการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะต้องมีแผนรองรับและมีมาตรการต่างๆเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและที่สำคัญเลยก็คือพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในพื้นที่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมเข้าไปมีบทบาทในการป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้นั้นจะเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนเหล่านั้นเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างไรนี่แหละครับเป็นคำถามที่วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาหาคำตอบเพราะว่าล่าสุดมานี้เรามีรูปแบบการป้องปรามที่น่าสนใจมากๆและพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ได้ด้วยโดยเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนงานสืบสวนสอบสวนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้และท่านก็ลงพื้นที่ศึกษาหาข้อมูลเก็บรายละเอียดต่างๆมาดำเนินการอย่างมากมายหลายประสบการณ์เลยทีเดียวครับและตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับขอต้อนรับท่านร้อยตำรวจเอกมนูญวิเชียรนิตย์ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
ขอบคุณท่านผอ.นะครับมาพูดคุยกันอีกครั้งแล้วก็พี่น้องประชาชนน่าจะพอจำได้เพราะว่าท่านมาพูดเรื่องพวกนี้บ่อยมากกับการที่จะป้องปรามไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ครับ ครับ
เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับท่านผอ.ครับ ภาพรวมที่มีการวางรูปแบบในการทำงานบูรณาการจากทุกภาคส่วนเลย จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการเขตเลือกตั้งที่5 นี้มีการเตรียมแผนยังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ครับ ครับ ครับผม เบื้องต้นก็อยากจะกราบเรียนทางผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับเขตเลือกตั้งที่5 นะครับเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง
ครับ ครับ
นะครับ สำหรับการบูรณาการในการร่วมกันป้องกันและปราบปรามนะครับ เพื่อทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนั้นนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองนะครับ ก็มีการวางแผนไว้นะครับเบื้องต้นนะครับ โฟกัสไปที่สำนักงานกกต.จังหวัดสมุทรปราการก่อนซึ่งเป็นพื้นที่นะครับ
ไปที่จังหวัดสมุทรปราการก่อน พื้นที่รับผิดชอบเลยครับ
ก็จะมีการตั้งศูนย์นะครับ
ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับบุคลากรที่เข้ามาร่วมเราก็คือผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ
อืมครับ
จังหวัดสมุทรปราการก็จะเป็นจังหวัดที่ใหญ่อยู่นะครับมีผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้งหมด6ท่านนะครับซึ่งขณะนี้ท่านก็ลงพื้นที่ปฏิบัติงานแล้ว
ก็ ครับ ครับผม
นะครับ นอกจากนี้นะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเองนะครับก็จะมีการแต่งตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว
ครับ
โดยจะขอความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่
อ๋อครับ
นะครับ มาช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเรานะครับอีก3ชุดนะครับ 3ชุดชุดละ3คนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
นอกจากนี้ ทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งเองนะครับก็จะส่งชุด ปฏิบัติการข่าวส่วนกลางลงไปอีกนะครับ
ก็คือมีทั้งพื้นที่แล้วก็มีจากส่วนกลางในลงพื้นที่ไปด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ในส่วนกลางก็จะส่งลงไปอีก10ท่าน นะครับ
อืม
ก็จะไป ร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่
ครับ
นะครับที่เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเพื่อนะครับปฏิบัติงานในการเลือกตั้งสสสมุทรปราการนะครับเขตเลือกตั้งที่5ในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับก็เป็นชุดปฏิบัติการที่มีการวางแผนแล้วก็เป็นการร่วมมือกันทั้งในส่วนของสำนักงานกกต.ส่วนกลาง
ครับ
สำนักงานกกต.จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็
ครับ
ภาคพื้นที่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆนะครับที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรื่องป้องปรามนะครับนอกจากนี้ครับท่านผอ.ครับทราบว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีส่วนร่วมได้ด้วย
ครับ
แล้วก็มีคำถามหลายๆคำถามตามมาว่าเอ๊ะจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยลดการแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือเปล่า มีรูปแบบยังไงมีข้อเสนอยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งทราบว่ามีเรื่องของเงินรางวัลและสินบนนำจับให้ด้วย
ครับ คืออย่างนี้นะฮะ ในเรื่องเงินรางวัล
ครับ
นะครับเป็นการบัญญัติไว้ในกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
2560นะครับซึ่งหลังจากนั้นทางกกต.เองก็มาออกระเบียบรองรับ
อื
นะครับเพื่ออะไรครับก็เพื่ออะไรฮะอยากให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนี่เข้ามามีส่วนร่วม
ม ครับ
แจ้งเบาะแส กรณีที่พบการกระทำความผิด
ครับ
เช่นเกี่ยวกับการซื้อเสียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในระเบียบของกกต.คือเงินรางวัลนี้ก็หมายความว่าเงินที่จ่ายให้แก่ผู้ชี้เบาะแส
เงินที่จ่ายให้กับผู้ชี้เบาะแส
จ่ายให้แก่ผู้ชี้เบาะแสนะครับ
อืม
ผู้ชี้เบาะแสคือใครก็ต้องเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน
ครับ
นะครับที่ชี้เบาะแสเกี่ยวกับการกระทำผิด
อืม
กฎหมาย
เห็นเบาะแสที่ไหนก็แจ้งมาเลย
ใช่ครับการแจ้งต้องไปแจ้งที่สำนักงานกกต.จังหวัดหรือกกต.กลาง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ข้อมูลนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นข้อมูลสาระสำคัญที่เรื่องที่จะตรวจสอบ
ครับ
นะครับตรวจสอบเสร็จจนนำไปสู่นะครับนำไปสู่เช่นกกต.สั่งเลือกตั้งใหม่นะครับเงินรางวัลก็จะมีตั้งแต่
อืม
100,000 บาทจนถึง 200,000 บาทนะครับสำหรับการเลือกตั้งสสนะครับ
โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ครับ ใช่ครับตั้งแต่นะฮะตั้งแต่ก็คือขั้นต่ำ
ครับ โอ้โห
นะฮะ ถ้ากกต.สั่งระงับสิทธิ์
ครับ
หรือให้ใบส้มนะครับเงินรางวัลก็จะเริ่มตั้งแต่ 100,000 ถึง 300,000 นะครับเพดานสูงสุดขยับขึ้นไปนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเบาะแสที่มาแจ้งนั้นนะฮะ
โอ้โหครับ
ศาลฎีกาสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่เงินรางวัลก็จะขยับไปอีกตั้งแต่ 100,000 ถึง
อืม
400,000 นะครับ
ครับ
แต่ถ้าศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งก็คือที่เราเรียกว่าใบดำรางวัลขั้นต่ำก็ยัง100,000นะครับ
ใบดำ ครับ
แต่ขั้นสูงสุดคือไม่เกิน1 ล้านบาท
โอ้โห
น่าสนใจนะฮะน่าสนใจ
น่าสนใจมาก
นะครับ
คือก็โอเคครับเรื่องจำนวนเงินก็เยอะจริงๆแต่ว่าสิ่งสำคัญคือท่านผอ.อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าเราเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนได้ทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ
เพื่อชาติบ้านเมืองของเรา
ครับผม
ครับ
แต่เบาะแสนั่นนะครับต้องเป็นเบาะแสเป็นข้อเท็จจริงนะครับต้องไม่ใช่แบบปรากฏตามสื่ออะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ปรากฏตามสื่อแล้วมาแจ้งอย่างนี้ไม่ใช่
เรื่องนี้ผมว่าสำคัญครับเพราะว่าโอ้โหพอฟังเงินรางวัลแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้น่าสนใจมากก็ไปหยิบเอาตรงนั้นตรงนี้มาแจ้งอันนี้มีความผิดหรือมีข้อระวังอะไรไหมครับท่านผอ.ครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับไม่ คืออย่างนี้ฮะ คือข้อเท็จจริง หรือเบาะแสที่จะมาแจ้งต่อทางสำนักงานกกต.จังหวัดก็ดีหรือสำนักงานกกต.กลางก็ดีนะครับ อย่างที่ผมกล่าวเรียนไปว่านะครับต้องเป็นสาระสำคัญของการตรวจสอบที่แสดงให้เห็นว่าผู้ชี้เบาะแสนะครับ ได้ใช้ความพยายาม ผู้ชี้เบาะแสได้ใช้ความพยายามในการแสวงหาข้อมูลหรือข้อเท็จจริงดังกล่าว
อืม
ไม่ใช่ว่าปรากฏอยู่ทั่วไปแล้วก็เอามาแจ้งกกต.ยังไม่ใช่
อืม ครับ ต้องใช้ความพยายามหน่อยครับอันนี้คือปรากฏอยู่ในระเบียบเลย
ใช่ครับใช่ครับ พูดง่ายๆคือเป็นสายลับกกต.แหละครับ
<laughs> ครับก็คือต้องสายลับกกตในคราบของพี่น้องประชาชนนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับ
ใช่ไหม ใช่ครับ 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 ครับครับแล้วก็ข้อมูลหรือเบาะแสนั้นสามารถลงโทษผู้กระทำได้
อืมครับอันนี้คือเรื่องของเงินรางวัล
นะฮะ ครับ
ที่จะต้องแจ้งเบาะแสด้วยความพยายามหาข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่ต้องย้ำพี่น้องประชาชนว่าไม่ใช่ไปหยิบเอาจากข่าวด้านข่าวนี้ซึ่งตัวเองไม่ได้มีความพยายามและไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นเรื่องจริงหรือข้อเท็จจริงหรือเปล่าครับ
ครับ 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 ครับ
อันนี้เรื่องของเงินรางวัลแล้วเรื่องของสินบนนำจับนะครับท่านผอ.ครับ
เรื่องของสินบนนี่นะครับเนื่องจากในกฎหมายเลือกตั้งนะฮะ ก็จะมีโทษทางอาญาด้วยเช่นนะครับหากมีการกระทำความผิดนะครับความผิดอาญานะครับต้องแยกกันกับคดีเลือกตั้งนะครับความผิดอาญา
ครับ ครับผม
ถ้าศาลในคดีอาญาพิพากษานะครับ อาจจะมีทั้งจำคุก อาจจะมีทั้งปรับ
ครับ
นะครับถ้าคดีถึงที่สุดแล้วนะครับในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะครับ ก็ให้ศาลสั่งจ่ายเงินสินบนนำจับไม่เกินกึ่งหนึ่งของค่าปรับ
ไม่เกินกึ่งหนึ่งของค่าปรับ
กึ่งหนึ่งของค่าปรับคือเฉพาะความผิดเกี่ยวกับการซื้อเสียงนะครับ
ครับ
เช่นโทษขั้นต่ำนะครับศาลนะครับในกฎหมายบอกว่าปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000
อื
ถ้าศาลปรับ
ม
20,000 คดีถึงที่สุดนะครับก็ต้องจ่ายเงินสินบนนำจับ สินบนนำจับอีกครึ่งหนึ่งก็คือ 10,000 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่รางวัลส่วนในส่วนในคดีเลือกตั้งนะครับส่วนสินบนนำจับคือส่วนของคดีอาญานะครับ
ครับ อืมครับก็เป็นอีก ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่จริงๆผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมมาบ้างละหรือหลายท่านเนี่ยอาจจะมีข้อกังวลเล็กๆน้อยๆแต่ทีนี้พอเราเห็นข้อความสนใจแบบนี้ก็อาจจะมีกำลังใจในการทำคุณงามความดีมากยิ่งขึ้น
ครับ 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 ครับ
นะครับท่านผอ.ครับอย่างมุมอย่างนี้เนี่ยจะช่วยมีความมั่นใจแค่ไหนที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมและสามารถทำให้การจัดการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงลดน้อยลงมีปัญหาลดน้อยลงบ้าง
ถ้าถามมุมมองถ้าตอบในมุมมองของคนที่รับผิดชอบในการควบคุมการเลือกตั้งนะคนหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากให้น้อยลงนะ เราในฐานะกกต.ต้องบอกว่าไม่ให้มีเลย
<laughs> มันต้องไม่มีเลย
ไม่ต้องไม่มีเลยครับเพราะอะไรครับเพราะหน้าที่ของบุคคลนะครับในรัฐธรรมนูญเขียนไว้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ในมาตรา 50 อนุ 7 บอกว่า บุคคลมีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง มีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับเป็นหน้าที่นะครับ
อืม เป็นหน้าที่เลย
อย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญหน้าที่ใหญ่นะครับ
อืม
คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นล่ะเราจะไปใช้สิทธิ์ของเรา
ครับ
นะครับทำไมต้องไปอาศัยอมิตรสินจ้างเพราะฉะนั้นการซื้อเสียงมันไม่ต้องมี
อืม มันควรจะไม่มีเลย
ไม่ต้องควรจะไม่มีแล้วครับไม่ใช่ว่าน้อยลง
ไม่ใช่ลดน้อยลงหรือ มันต้องไม่มีเลย
ต้องไม่มีเลย
ครับทีนี้เราจะทำยังไงท่านผอครับพอจะฝากพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมก็ดีหรือ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างสำนักงานกกตส่วนกลางด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยอยากให้ท่านผอได้ฝากกับพี่น้องประชาชนเพื่อให้กำลังใจให้มันไม่มีเลยครับไม่ใช่ลดน้อยลงนะฮะท่านผอครับ
ครับ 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 ครับประการแรกนะครับเนื่องจากในวันที่ 9 สิงหาคม 2563 นะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับถึง
ครับ
5 โมงเย็นนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ 5 จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
นะครับ ออกไปทำหน้าที่ของตนตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ไปใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างอิสระ
ครับ
ต้องปราศจากอามิสสินจ้างย้ำนะครับต้องปราศจากอามิสสินจ้างนะครับ
ย้ำเลยนะต้อง
ก็แต่อย่างไรก็ตาม หากพบการไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้งก็สามารถแจ้งต่อกกต.จังหวัดหรือกกต.กลางได้นะครับ
อืม
ถ้าสามารถลงโทษผู้กระทำความผิดได้กกต.สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ หรือ เพิกถอน สั่งระงับสิทธิ์ชั่วคราว
ครับ
นะครับหรือใบส้มนะครับก็จะมีเงินรางวัลนะครับ
ครับ ครับ
หากทางผู้สมัครนะครับรวมทั้งผู้สนับสนุนเนี่ยก็ขอให้อยู่ในกรอบกติกา
อืมู
นะฮะผ้สมัครผู้สนับสนุนตัวแทนหัวคะแนนอยู่ในกรอบกติกาของกฎหมายนะครับช่วยกันครับยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะครับอยู่ในสถานการณ์ช่วงโควิดนะครับถึงแม้อาจจะเบาบางลงนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
แต่งบประมาณในการจัดการค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วการเข้าไปทำหน้าที่พี่น้องเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ครับ
ถ้าท่านนะครับมาจากการเลือกตั้งที่ใสสะอาด
ครับ
ท่านก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้แทนที่มาจาก การเลือกตั้งที่ใสสะอาดท่านก็จะเป็นผู้ใสสะอาดนะครับท่านก็สามารถเลือกเดินได้ครับท่านจะมาจากการเป็นตัวแทนที่ใสสะอาดหรือมาจากตัวแทนสีเทา
อืม ท่านเลือกได้เลยโอ้ครับ
หรือตัวแทนสีดำท่านเลือกได้ นะครับแต่ในฐานะคนที่ควบคุมการเลือกตั้งคนจากการเลือกตั้งนะครับต้องการให้การเลือกตั้งใสสะอาดนะครับได้ผู้แทนใสสะอาดต้องปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและก็จะขอให้กำลังใจนะครับทางฝั่งจัดการนะครับในพื้นที่นะครับรวมทั้งทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอให้การจัดการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคม 2563 นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับปราศจากปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมครับได้ฟังแบบนี้แล้วเราต้องบอกว่ามีความมั่นใจแล้วก็มีความ ชื่นชมนะครับในการพัฒนางานของสำนักงานกกต.ที่สำคัญมากๆเลยคือเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมเปิดโอกาสอย่างเดียวไม่พอมีการกระตุ้นเตือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ร่วมกันทำความดีคนที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำดีต่อไป
ครับ
คนที่อาจจะยังไม่ได้มีส่วนร่วมมากก็ขอเรียนเชิญครับนี่แหละครับอีกหนึ่งรูปแบบของการพัฒนางานของสำนักงานกกต.วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านร้อยตำรวจเอกมนูญวิเชียรนิตย์ไปอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราและให้ข้อมูลดีๆกับเราครับขอบพระคุณครับโอกาสหน้าคงจะขออนุญาตรบกวนท่านอีก
ครับ ครับ
นะครับสำหรับข้อมูลดีๆและเป็นความรู้ท่านให้ข้อมูลได้หลากหลายนะครับทั้งเรื่องของการป้องปรามรวมถึงเรื่องของการพัฒนางานในด้านการสืบสวนสอบสวนต่างๆด้วย นี่นะครับท่านผู้ชมครับภาพรวมทั้งหมดที่เราอยากจะนำเสนอท่านผู้ชมถึงการพัฒนางานรูปแบบต่างๆของการสร้างสรรค์การพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งและที่สำคัญเลยก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยินดีอย่างยิ่งที่จะทำให้การจัดการเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการเลือกตั้งในวันที่ 9 สิงหาคม 2563 นี้การเลือกตั้งสสจังหวัดสมุทรปราการเขตเลือกตั้งที่ 5 แทนตำแหน่งที่ว่างก็อยากจะให้เป็นการจัดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมและอย่าลืมติดตามกันต่อไปครับที่นี่รายการกกต.ทอล์กยังคงมีข้อมูลดีๆนำเสนอท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยสัปดาห์หน้าครับ